NIDTY นิยายเสียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อี พี นี้จะมีการตัดเลิฟซีนออกตามกฎของ YouTube หากต้องการฟังฉบับเต็ม สามารถโหลดฟังได้ที่ Meb Market ค่ะ มายาสีฝุ่น ตอนที่สิบ รัชภาคยกมือเพื่อจะเคาะประตูห้องพักส่วนตัวของพราวพิชชา แล้วชะงักหยุดตัวเอง มุมปากหยักยกยิ้มอย่างจอมวายร้าย คงต้องสั่งสอนแม่ตัวดีให้รู้จักเขาสักครั้ง หล่อนบอกว่าจะรอ เขาหรืออุตส่าห์อดทนใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำถึงครึ่งชั่วโมงเต็ม ไม่ยอมออกมาก่อนแม้จะอึดอัดสักเพียงใด ห้องน้ำถึงจะกว้างขวางสะดวกสบาย แต่สำหรับเขาแล้วไม่เห็นว่ามีตรงไหนที่น่าพิสมัย จึงไม่อยากใช้เวลากับมันเกินความจำเป็น แต่เมื่อเป็นประกาศสิทธิ์จากพราวพิชชา เขาก็ตั้งใจรักษาเวลาเต็มที่ ถึงขนาดหยิบนาฬิกาข้อมือติดเข้าไปด้วย คิดว่าเธอคงอยากอยู่กับตัวเองเพื่อคลายความอึดอัดใจ เขาก็ยอมเพราะอยากให้เธอสบายใจที่สุดก่อนจะพูดคุยกัน รัชภาคอยากเอาใจ แต่พอออกมากลับพบว่าเจ้าหล่อนหายไปแล้ว มันเหมือนถูกปั่นหัวอย่างไรพิกล แค่ลูกไม้ตื้นๆ แต่เขากลับหลงกล ด้วยความเต็มใจ ชายหนุ่มไขกุญแจ เปิดประตูแล้วเร้นกายใหญ่หนาเข้ามา ก่อนปิดตามอย่างเบามือ พยายามไม่ให้มีเสียงออกมาให้หล่อนทันรู้ตัว ดวงตาคมมองหารอบ แล้วเห็นแผ่นหลังบางแวบๆ ตรงด้านหลังติดกับระเบียงห้อง พอจะเดินไปหา หล่อนคงรู้ตัวก่อนจึงหันกลับมา ดวงตาคู่หวานดูตกใจ ถ้าเขาดูไม่ผิด คุณเข้ามาในห้องฉัน น้ำเสียงของพราวพิชาเอาเรื่อง หล่อนมองโทรศัพท์มือถือในมือก่อนกดปิดอย่างรวดเร็ว แล้วเอาไปใส่ในกระเป๋าสะพายที่วางอยู่บนโต๊ะใกล้ๆ แล้วเดินอ้อมผ่านเขาเพื่อจะออกนอกห้อง โดยรักษาระยะห่างเต็มที่ เท่าที่พื้นที่ในห้องพักกระทัดรัดจะอำนวย แล้วคุณทำอะไรอยู่ รัชภาคหันมองตาม น้ำเสียงเขาเรียบเรื่อย แต่พราวพิชาจับได้ว่ามันคาดคั้นอยู่ในที อย่างที่เธอไม่ชอบเอาเสียเลย เธอไม่ชินกับการถูกบังคับกะเกณฑ์จากใครที่ไหน และไม่คิดจะให้ใครมาควบคุมกันด้วย หญิงสาวหันกลับมา แล้วพูดขึ้น ไม่ต้องทำเสียงแบบนี้กับฉันเลยนะ ตัวเองผิดเต็มๆ เข้ามาในห้องของแขกก่อนได้รับอนุญาต คุณเป็นเจ้าของบ้านที่มารยาทแย่ที่สุด ผัวกับเมีย ไม่ใช่เจ้าของบ้านกับแขก ทำความเข้าใจใหม่ซะด้วย แม่ตัวดี รัชภาคตามมาจิ้มหน้าผากนูนเกลี้ยงเกลา ที่ดึงดูดสายตาทุกทีที่มองจนเธอผงะหงาย พราวพิชาปัดมือหนาออกโดยอัตโนมัติ แล้วโต้กลับอย่างไม่ยอมกัน อย่าเรียกอย่างนี้อีกนะ ฉันไม่ชอบ ทำไมถึงเรียกไม่ได้ มีปัญหาอะไร เขาย้อนด้วยท่าทีเอาเรื่อง ท่าทางขัดอกขัดใจ พราวพิชามองอย่างค้นหา เห็นแต่แววรั้น อยากเอาชนะของเขาเท่านั้น เราไม่ได้เป็นอะไรกัน เสียงเธอไม่มั่นคงหรอกคราวนี้ เพราะรู้แก่ใจว่าอะไรเป็นอะไร แม้ความสัมพันธ์ที่ไม่อาจระบุชัด ยังทำให้เธอประดักประเดิดอยู่ แต่ยามที่เขามาชิดใกล้ ก็ทำให้หวั่นไหวทุกที หญิงสาวรู้ว่าข้างในของเธอเปลี่ยนไป เปลี่ยนจนไม่ใช่พราวพิชาคนเดิมอีกแล้ว หากด้วยอารมณ์ไม่พอใจมีเป็นทุนของรัชภาค น้ำเสียงและท่าทีของหญิงสาวที่เผลอแสดงออกมา ทำให้เขามองข้ามจนหมดสิ้น ชายหนุ่มคำรามเสียงต่ำ โต้กลับเธอ สงสัยต้องทวนความจำ ห่างกันแค่ไม่กี่วัน ดันลืม เสียงห้าวนั้นทำให้พราวพิชาขนลุกซู่ทั่วกาย รู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อน ขยับตัวจะเดินออกห่าง แต่มือหนาคว้าเอาไว้ก่อน เธอยืนตัวแข็งเกร็ง มองเขาด้วยดวงตากลมโต นิ่งงันอย่างไม่อาจขยับ รัชภาคสัมผัสปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไปของเธอ ก้มมองใกล้ ดวงหน้านวลที่อยู่แค่ระดับอกเขา เป็นอะไร กลัวผมหรือคุณแหวว แม้ความตั้งใจแต่แรกว่าอยากทำอะไรเป็นการสั่งสอน เพราะไม่อยากให้หล่อนปั่นหัวเขาเล่นอีก แต่พอเอาเข้าจริง รัชภาคก็รู้ตัวว่าทำไม่ลง เนื้อตัวของพราวพิชาหอมหวาน น่าหลงไหล เขาอยากกระโจนขย่ำทำตามใจตัวเอง ทุกครั้งที่อยู่ใกล้ แต่พอได้สบดวงตากลมหวาน มันพานให้หัวใจอ่อนยวบ รัชภาคไม่เคยทำร้าย และไม่เคยฝืนใจผู้หญิง ทุกทีควบคุมตัวเองได้เสมอ ยกเว้นครั้งที่มีร่วมกับพราวพิชา เขากลับมีคำถามในใจตลอดเวลาที่ห่างกัน การตอบสนองของเธอที่เขาสัมผัสได้ขณะร่วมรักกันอย่างเร่าร้อนนั้น เป็นปฏิกิริยาที่เกิดโดยอัตโนมัติของธรรมชาติร่างกาย หรือมีหัวใจของเธอร่วมอยู่ด้วย กลัวไหมคุณแหวว น้ำเสียงของเขาเว้าวอน ขณะขยับกายใหญ่มาใกล้ยิ่งขึ้น จนเนื้อตัวเสียดสีกัน พราวพิชาเงยหน้ามอง ดวงตาหวานวูบไหว นิ่งเป็นอึดใจ ทำให้รัชภาครอลุ้น หญิงสาวไม่ตอบ แต่ไม่ขยับหนี รัชภาคยื่นมือโอบรอบแผ่นหลังบางไว้หลวมๆอย่างหยั่งเชิง จนเมื่อเธอยกสองมือขึ้นโอบรอบลำคอเขาไว้ ลมหายใจของชายหนุ่มก็สะดุด ก่อนหายใจแรงขึ้น พร้อมกับรั้งร่างเธอมาประชิด คุณแหวว รัชภาคครางเสียงแหบพร่า ดันร่างน้อยลงกับเตียงนอน ไม่คิดจะพากลับไปห้องของเขาให้เสียเวลา แค่มีเธออยู่ ทุกที่ก็เป็นสวรรค์สำหรับเขา หญิงสาวพลิกกาย เสียงครางอือในลำคอดังออกมาเบาๆ ก่อนหล่อนจะตะแคงหน้าแนบหมอน แล้วหลับต่ออย่างอิ่มสุข คนที่ยืนกอดอกอิงกรอบหน้าต่างเฝ้ามองอยู่เดินไปหา ยกมือหนาไล้แก้มนวล ไล่ลงปลายคางมน ก่อนเลื่อนแตะปลายจมูกโด่งเล็ก เปลือกตาบางกระพริบปรือ รับการสัมผัสแผ่วเบาก่อนจะเปิดขึ้นเต็มตา จนเห็นว่าเป็นใครที่มองอยู่ด้วยสายตาอ่อนเชื่อม หล่อนมองนิ่งอยู่หลายวินาที พอให้หายงุนงงก็ถอนหายใจเบาๆ แล้วตั้งท่าจะหลับต่อ เพี้ย ตื่น แม่คนขี้เซา พราวพิชชาสะดุ้ง ลืมตาโพลงแล้วยันกายลุกขึ้นนั่ง คุณตีฉัน หล่อนประท้วงแล้วลูบสะโพกผายกลมกลึงของตนป้อยๆ แม้เขาจะตีไม่แรงมาก แต่มันทำให้เธอตกใจจนตื่นเต็มตา จ้องมองเขาด้วยดวงตาเรืองๆ อีกคนมองตามรอยลูบไล้ของมือบางตาปลอย ทำหล่อนเองแท้ๆ แต่นึกอยากลูบสะโพกผายเต็มมือนั่นแทน จนรู้สึกตัว ไม่อยากให้ผิดความตั้งใจเดิม จึงถอนสายตาเมินไปนอกหน้าต่างที่เปิดผ้าม่านออก ค่ำแล้ว จะทุ่มหนึ่ง ตื่นได้หรือยัง เดี๋ยวคืนนี้ก็ตาสว่างไม่หลับทั้งคืน เพราะคนบ้าที่ไหนล่ะ หล่อนตวัดค้อนใส่ มาพูดในทำนองว่าเธอขี้เกียจแถมยังขี้เซาได้อย่างไร ก็ในเมื่อเขาเองที่ทำให้เธอหมดแรงแทบสลบอยู่ตั้งหลายรอบ เหนื่อยแสนเหนื่อยเขาก็ไม่ยอมปล่อยวาง ไม่รู้ไปอดอยากที่ไหนมา ไม่น่าทดสอบความรู้สึกตัวเองด้วยวิธีการนี้เลย ช้ำไปทั้งตัวหรือยังก็ไม่รู้ คนบ้าอะไรอึดเป็นวัวเป็นควาย เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนตั้งมากมาย จับหล่อนพลิกคว่ำพลิกหงายตั้งแต่เย็นจนค่ำป่านนี้ ฉันหิว หล่อนมองเขาตาคว่ำเมื่อท้องร้องประท้วง โยนความผิดไปว่าเป็นเพราะเขานั่นแหละที่ทำให้เธอไม่ได้รับประทานมื้อเย็น หลังจากที่ตอนเที่ยงกินไปแค่สองสามคำ เพราะความที่ยังไม่หิว แต่ยอมกินตามใจผักบุ้งที่มานั่งเฝ้ามอง จะว่าใครได้ล่ะ ยั่วผมเองแท้ๆ อะไรนะ ฉันนี่นะยั่วคุณ คนถูกกล่าวหาว่าเป็นจอมยั่วยวนอุทานถามตาโต อ้าว ไม่ได้ทำเหรอ งั้นผมก็เข้าใจผิดเองสิ ก็ผมถามคุณแล้ว แต่คุณไม่ได้ปฏิเสธ ผมก็ถือว่าคุณพร้อมเสนอ บ้า คิดเอาแต่ได้ และหยุดตีความเข้าข้างตัวเองด้วย พราวพิชชาต่อว่าหงุหงิง พูดไม่ได้เต็มปากว่าที่เขาว่ามามันไม่จริง ยอมรับว่าตั้งใจให้ความสัมพันธ์ครั้งที่สองเกิดขึ้นจริงๆ หล่อนอยากตามใจตัวเอง ทั้งร่างกาย เหลือแต่หัวใจที่ยังไม่ชัดนัก มา จะพาเข้าห้องน้ำ คิดอะไรอยู่ หน้าแดงเชียว พราวพิชชาอ้าปากหวอกับแรงกระเซ้า อยากจะเถียงนักหากก็ได้แต่อึกอักด้วยจนคำพูด รัชภาคหัวเราะในลำคอ หญิงสาวแทบม้วนตัวหนีด้วยความอาย เขาคงรู้ทันความคิดเมื่อครู่ ก็เธอเผลอจมกับมันจนไม่ทันได้ระวังตัวเอง ชายหนุ่มเดินมาดึงผ้าห่มที่หญิงสาวใช้ห่อกาย พริบตาเดียวไม่ทันที่เธอจะคว้ากลับ เขาก็โยนไปทางปลายเตียง ช้อนร่างเปลือยขาวโพลนสู่อ้อมแขนแล้วก้าวยาวๆไปยังห้องน้ำ อายแสนอาย พราวพิชชาได้แต่หลับตาปี สองมือปิดบนล่างพลวัน ไม่อยากให้เรือนกายกลายเป็นอาหารตาของเขา แม้เขาจะเห็นมาทุกซอกทุกมุมแล้วก็ตามเถอะ ชายหนุ่มปล่อยเธอยืนบนพื้นห้องน้ำ พราวพิชชารู้สึกขาอ่อนยวบ เธอคงทรุดกองกับพื้น ถ้าไม่มีมือแข็งแรงโอบไว้ทันท่วงที ถ้าจะไม่ไหวแล้วมั้งคุณ ผมต้องให้คุณออกกำลังกายบ้างแล้ว นิดๆหน่อยๆก็จะเป็นลม เดี๋ยวก็ขาอ่อนจะทรุดอยู่เรื่อย เขาเย้า พราวพิชชาไม่ทันรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ แล้วต้องห่อกายหนี ซุกกับอกเขาอย่างอัตโนมัติ เมื่อสายน้ำอุ่นจัดพร่างพรมลงบนกาย คุณทำอะไร อาบน้ำให้คุณไง ไม่ต้อง หยุด ฉันอาบเองได้ คุณออกไปได้แล้ว พราวพิชชาปรือตามอง รู้สึกถึงความอ้างว้างทันทีที่เขาผละจาก หากแค่พริบตาเดียวร่างของเธอก็ลอยสู่อ้อมแขนเขา สายน้ำหยุดไหลตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แล้วเขาก็พาเธอออกมา พราวพิชชาหลับตาอย่างเหนื่อยอ่อน เมื่อแผ่นหลังสัมผัสกับที่นอนนุ่ม ร่างของเธอถูกวางกลางเตียง ไม่สนใจคนตัวหนาใหญ่ที่ตามมาประชิด คิดไปเองว่าเขาคงอยากพักกัน แต่ที่ไหน เธอคิดผิด เมื่อรู้ถึงสัมผัสที่บดเบียดอยู่กับบั้นท้ายงามงอนของเธอ เขายังคงตื่นตัว หญิงสาวพลิกกายหงายเพื่อจะประท้วง หล่อนรองรับเขาไม่ไหว รู้สึกเหมือนใจแทบขาดอยู่หลายรอบ แต่มีหรือที่จะห้ามเขาได้ ไม่เอา แหววเหนื่อย ไม่ไหวแล้ว ใครให้คุณทำอะไรล่ะ นอนเฉยๆไปสิ คนบ้า คุณก็รู้ว่ามันไม่ได้ ผมทำได้ เชื่อผมไหม กลิ่นอาหารอวนอยู่ใกล้ พราวพิชชาย่นจมูกเมื่อรู้สึกว่ากลิ่นหอมๆยิ่งชัดเจนขึ้น จนเมื่อปรือตาเปิด แสงไฟสลัวจากหัวเตียงทำให้เธอเห็นต้นเหตุของมัน รัชภาคในเครื่องแต่งกายด้วยเสื้อยืดสวมสบายกับกางเกงขายาวผ้ายืด สำหรับสวมใส่นอนกำลังจัดแจงโต๊ะอาหารขนาดเล็ก ที่มีอาหารวางอยู่สามสี่จานให้เลื่อนมาชิดขอบเตียง พราวพิชานอนตะแคงมองเขานิ่ง ชั่วขณะหนึ่งนึกถึงรัชตะที่เธอจดจำได้ดี รู้สึกแปลกก็คราวนี้ ทำไมถึงเพิ่งสัมผัสว่าคู่แฝดสองคนไม่มีอะไรเหมือนกันเลย แม้หน้าตาจะคล้ายกันจนเกือบแยกไม่ออก แต่พวกเขากลับมีความต่างแทบจะสุดขั้ว อย่างยากที่เธอจะอธิบายออกมาได้ พราวพิชชามองเขาเพลิน คุ้นเคยกับผู้ชายคนนี้จนนึกประหลาดใจตัวเอง ยามใกล้ชิดกันเธอไม่เคยต้องฝืนตัวเองสักครั้ง ตลอดมาเธอปฏิเสธผู้ชายทุกคนที่เสนอตัวเข้ามาในชีวิต ด้วยรู้สึกว่าพวกเขามักทำให้เธออึดอัด ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง เกิดความไม่สะดวกสบายขึ้นกับตัวเอง จนต้องถอยออกมา พราวพิชชาเคยนัดเดทกับผู้ชายที่คิดดีแล้วว่าเขาเหมาะสมและเป็นคนดีพอ ตลอดช่วงที่ดื่มกินและเที่ยวด้วยกันนั้น เธอรู้สึกสนุก แต่ถ้าถามถึงความสุข ก็พบว่ามันมี แต่ยังไม่ใช่ความรู้สึกที่อยากได้มากที่สุด ยังไม่ใช่แบบที่เธอต้องการ เมื่อถามใจตัวเองยามกลับถึงที่พัก จึงได้คำตอบว่านี่ต่างหากคือสิ่งที่เธอต้องการมากกว่า แค่ความสุขง่ายๆยามได้อยู่ตามลำพัง ไม่มีคนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิต พราวพิชชาไม่ต้องให้ใครเข้ามาฉกฉวยสะดวกสบาย และผ่อนคลายที่เธอสามารถหาได้เอง แต่สิ่งที่เคยเป็นและรู้สึกกลับใช้ไม่ได้กับผู้ชายคนนี้ รัชภาคทำให้เธอได้พบกับความสุขที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง เขาทำให้เธอเป็นตัวของตัวเอง ปลดปล่อยตัวตนออกมา อีกทั้งพราวพิชาเพิ่งได้สำนึกว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ด้วยการตกบันไดพลอยโจร หล่อนก็แสนจะทำตัวตามสบายอยู่ตลอดเวลา เสื้อผ้าเครื่องใช้หยิบสวมตามต้องการ ไม่คิดจะประดิษฐ์ประดอยให้ดูดีในสายตาใครอื่น ทุกอย่างตอบสนองแต่ตัวเองเท่านั้น แม้แต่ดวงหน้าเกลี้ยงเกลาไร้การแต่งเติม ก็เผยให้เขาได้มองและเห็นได้อย่างสนิทใจ แม้สิ่งนี้จะธรรมดาสำหรับหญิงสาวบางคน แต่มันไม่เคยใช่สำหรับพราวพิชชา เป็นเหตุผลให้เธอเคยปักใจคิดว่าชีวิตนี้คงต้องอยู่คนเดียว ไม่อาจเปิดรับใครมาทำให้ตัวตนของเธอหายไป แต่ดูสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำสิ เขาเข้ามาในชีวิตเธออย่างไม่ทันตั้งตัว แล้วแทรกประสานเป็นหนึ่งเดียวในเวลาอันรวดเร็ว หัวใจกระตุกวูบ เมื่อคิดว่าหรือภาพที่กำลังเห็น การมีเขาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าเตียงนอนของเธอ จะกลายเป็นความคุ้นชินต่อไปในอนาคต รัชภาคเหลือบเห็นคนบนเตียงนอนลืมตามองเขาอยู่ หล่อนตื่นนอนแล้ว ใบหน้าคมคายยิ้มอบอุ่น ไปล้างหน้าล้างตาก่อนเถอะ ลุกไหวไหม มา ผมพาไป พราวพิชชากระพริบตา เมื่อเสียงของเขาปลุกหล่อนให้หลุดจากภวังค์ความคิด จนเมื่อเขาทำท่าจะขึ้นเตียงมาหา ไม่รู้ด้วยเจตนาจะช่วยหรืออย่างไร แต่ทำให้เธอต้องรีบปฏิเสธ หญิงสาวยิ้มเขินอาย ยกมือห้ามเขาไว้ หล่อนกลัวว่าใกล้ชิดกันแล้วจะเลยเถิดจนหยุดไม่อยู่ ไว้ใจกันได้หรือว่าเขาจะสกัดกลั้นอารมณ์ไว้ได้ ตัวหล่อนเองก็เถอะ เพราะเห็นอยู่ตั้งหลายครั้งว่าสุดท้ายจะลงเอยอย่างไร และถ้าเป็นอย่างนั้นอีก พรุ่งนี้หล่อนคงต้องนอนซมติดเตียงทั้งวันแน่ พราวพิชาไม่อนุญาตให้เขาใช้ร่างกายหล่อนสมบุกสมบันขนาดนั้นหรอก แหววไปเองได้ค่ะ กลัวผมละสิ แล้วน่ากลัวไหมล่ะคะ ตามใจ ไม่ให้ผมช่วยก็เชิญคุณตามสบาย เขาไหวไหล่ แต่ยังมองหล่อนตาพราว หญิงสาวยันกายนั่ง นิ่วหน้าด้วยรู้สึกถึงส่วนที่ถูกรุกราน แต่ไม่เจ็บระบมเท่าครั้งแรกที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน นั่นหล่อนปวดร้าวทั่วทั้งกาย ใช้เวลา สองถึงสาม วัน อาการถึงทุเลาลง และหายขาดในวันถัดมา ซึ่งก็คือวันนี้ที่รัชภาคกลับมาหลังจากหายหน้าจากเธอไป หญิงสาวยืนอยู่กลางห้องนอน แล้วหันมองเขาที่ยังให้ความสนใจกับอาหารไม่กี่จานบนโต๊ะ ประดิษฐ์ประดอยจัดมันอย่างเพลินๆ หรือว่าที่รัชภาคหายหน้า เพราะไม่ไว้ใจตัวเอง หรือเขาอยากให้ร่างกายเธอหายดี เพราะรู้แก่ใจว่าอยู่ใกล้ทีไร ไฟในกายของทั้งสองคนเป็นต้องลุกพรึบอย่างยากที่จะดับทุกที โปรดติดตามตอนต่อไป